ต่อไปดูนะครับเด็กๆมาถึงนี่แล้วมาถึง เทอร์มินอลเด็กๆมาถึงเทอร์มินอลแล้วนะครับ แฮ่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  ไปไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะ เทศกาลงานวัดนะครับช่วงนี้ ตอนนี้เราอยู่ชั้น 4นะครับชั้น 4พี่มิลเลียนกับน้องมันนี่มาถึงแล้วนะครับอยู่ชั้น 4นะครับ
บันไดเลื่อนลงอันนั้นเหรอเลื่อนลงลูก
ตอน
ไม่อันนี้เลื่อนลงอันนี้เลื่อน
อันนี้เลื่อนขึ้นมั้งเอ้ยนี่ขึ้นพี่มิน up ทางนี้ลูก อันนั้นลงลูกอันนั้น down ตอนนี้อยู่ เทศกาลงานวัดนะครับ ติ้งติ้งติ้ง เนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ต้องซื้อคูปองก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ มาพี่มินเดี๋ยวก่อนพี่มินรอก่อน เอาให้ขึ้นไปก่อน โอเค ดูพี่มินดู โอเคได้ค่ะ พี่มินไม่ต้องเดินก็ได้ลูก จริง มิน โอ้ แวนการ์ดเข้าโอ ขึ้นมาเจอ SF เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้น 5นะครับ เด็กๆมาถึงชั้น 5กันแล้ว ติ๊งติ๊ง
วันนี้ดูหนังรอพวกหนู
ตอนนี้เป็นหนัง
อีนาได้ไหมรอไหม
รอไหม
รออีนา
รออีน้าก่อนไหม รอน้าก่อนไหมลูกรอน้าก่อน รอน้าก่อน
เดี๋ยวแม่โทรหาอีนาก่อนโทรหาอีนาก่อนเลย
โอ้ยที่ไหนนี่ได้ดอกแค่ติ่งเก่ง
<laughs> อะไรลูกนี่เลเซอร์ อะไรลูก อ๋อนี่ตุ๊กตาทองใหญ่เหรอ อ่ะนี่ต้องวัดส่วนสูงก่อนใช่ไหมพี่มิน วัดแล้วพี่มินอยู่สีอะไรนะ พี่มินอยู่สีชมพูลูก ร้อยหน่อยหน่อยร้อยหน่อยหน่อยพี่มินอยู่สีชมพูใช่ค่ะใช่ใช่ แล้วน้องดุยอ่ะ น้องดุยอยู่สีเหลือง โอเค
นี่ทางนี้
รองเท้าพี่มินอยู่อันไหน อยู่10เท่าไหร่ พี่มินอยู่14เอ้ยพี่มินอยู่16น้องอยู่14ใช่ไหมลูก <laughs> เข้าไปเลย เข้ามาแล้วค่ะ เราเล่นจนถึงบ่ายโมง 20กว่านะครับ23อามาค่ะ เตรียมตัวเก็บล็อกเกอร์นะคะ เข้ามาก่อนแล้วนะครับ เข้ามาแล้วจาก ซื้อบัตรแล้วก็ ติดรหัสนะครับ ติดรหัสมาแล้ว แล้วก็น้องมิลเลียนก็ มาหาที่วางรองเท้าแล้วนะคะ ตอนนี้
ลื่นมากลื่นเลยอ่ะ
วุ่นวายเลยทีเดียวครับ
มาใส่ถุงเท้าก่อน เดี๋ยวมาใส่ถุงเท้าก่อน
อะไรนี่ลื่นชะมัดเลย
ระวังหน่อยสิลูก พี่มินอย่าเพิ่งไปค่ะ รอน้องด้วย
แม่ต้องใส่ถุงเท้า
อันนี้เป็นล็อกเกอร์เก็บของนะครับ เฮ้ย
ป๊าป๊า
ที่ล้างมือทำความสะอาดไงลูก จะได้สะอาดสะอาดเนาะ
เปิดแล้วได้ไหม
โอ้ มีห้องจัดปาร์ตี้ด้วย มีห้องพักผ่อนด้วยนะครับ และก็ ไม่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามา พี่มิ้นมาทางนี้ลูก
ป๊าป๊าหนูอยากล้างมือ
ล้างก็ล้างสิลูก มีที่ให้ล้างมือด้วยนะครับ สะอาด แล้วก็มี กระดาษทิชชู่ให้ มี
หนูอยากได้แบบนี้แหละหนูถึงชอบ
เหรอ เอาไปไว้ที่บ้านเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ให้ต่ำๆแล้วล้างเอง ระวังเปียกนะคะ น้ำยาอยู่นี่ค่ะ น้ำยาอยู่นี่ กระดาษทิชชู่อยู่นู่นค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
กดลงไงครับ press กดแรงๆ นี่ก็เป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำข้างในฮาร์เบอร์แลนด์นะครับ แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยสำหรับใครเล่นจนเหนื่อยนะครับ เล่นจนเหนื่อย นี่ เล่นจนเหนื่อยเหงื่อออกนะครับ ก็สามารถมาอาบน้ำได้นะครับ แล้วก็ มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ก็นี่เป็นชั้นรองเท้า แล้วก็มีล็อกเกอร์ให้เก็บของด้วยนะครับ เก็บของก็อย่าลืมตั้งรหัสใหม่ด้วยนะครับ มาเลย <laughs> แล้วก็เข้ามาแล้วก็มีขนมขบเคี้ยวซื้อได้นะครับ มีคาเฟ่เล็กๆ แล้วก็มีทางให้เป็น ด้านซ้ายมือมาเจออันแรกเลยนะครับ วู้ฮู้ ใครเนี่ย <laughs> สนุกไหมครับพี่มิน
เมื่อกี้หัวใจ
หัวใจเป็นยังไง โอ้โหภูเขาสวยนะครับ น้องจะขึ้นได้ไหมอะลูก น้องถ้าจะยากอะลูกน้องอะ อ่ะ มันนี่สู้สู้ <laughs> สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> พี่มินขึ้นได้สองทางนะคะลูก สำหรับอันนี้ท้าทายมากพี่มินขึ้นไปให้หน่อย รอก่อนลูกรอก่อน อ่ะพี่มิน เอาละครับ พี่มินสู้สู้ <laughs> เหยียบดีๆลูกเหยียบดีๆ <laughs> รอก่อนนะลูกนะพี่มินรอก่อน ยีบลงมาเลยนะครับ รอก่อนนะลูกให้เขาออกก่อนนะคะให้เขาออกก่อนนั่งเข้าที่เลยค่ะ มาได้แล้วค่ะพี่มีน ลงมาเลยลงมาเลย <laughs> เป็นยังไงครับพี่มีน เป็นยังฮะ
อยากเล่นอันอื่น
อยากเล่นอย่างอื่นโอเค ตอนนี้พี่มิน เข้ามาในเขาวงกตแล้ว ดูท่าจะยากพี่มินเขาไม่ให้ขึ้นทางนี้มันเป็นสไลเดอร์ลง <laughs>
เขากิ้งขึ้นเอาให้ได้อะ
ไม่เอาลูกมันนี่มาป้าพามาอ่านพี่มินดูนี่พี่มินดูนี่ เห็นไหม ห้ามเดินขึ้นเขาบอกอ่ะ
มันใหญ่
นี่อย่าเพิ่งมาต่อกันสิเดี๋ยวมีน้องก่อน
โอ้โหเป็นเชือกพี่มิน
ได้ดิ
เรามาแข่งกันทางนี้แข่งกับน้องอ่ะขึ้นเหมือนกันกับหมามิทางนี้ทางนี้ทางนี้มินพี่มินสู้สู้พี่มินสู้สู้ ช้าช้าลูกช้าช้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียงจังเลยพี่มิน ย่าจ๋า ย่าจ๋าขึ้นได้ไหมนะ เดี๋ยวรอน้องดุยก่อนรอน้องดุยก่อน
อุ้ยพี่มีนมันจะตกนะนี่เด็ก
มันบ่ตกแม่มันอยู่ซ้ำนี่ มันเห็ดแห่ห้อยยันซื้อ อันนี้ไม่ตกลงไปไม่ตกนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นนะครับ แต่ทำให้น้องเขาได้เรียนรู้ประสบการณ์นะครับ โอ้พี่มินเก่งจังเลยช้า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 ๆลูกช้าช้า
เฮ้ย
เดี๋ยวรอพี่มินก่อนลูก โอ้โหมาเขาวงกตนะครับ ป๊าป๊ามาโผล่แล้วเย้ป๊าป๊ามาเขาวงกตพี่มิน มากับย่าไง <laughs> ไม่เตลิดหรอก
เขาลื่นมากเลย โอ้ยแมนเด้
พี่มินมา ลงไป ลงไปเลย
ลื่นให้ลูกไปก่อน
อ่ะพี่มินไปก่อน
เสือมันแรง
พี่มินไปเลย go go ไม่กลัวหรอกอันใหญ่ยังไม่กลัวเลยลูก
เอออันนั้นสูงกว่านี้อีก ไปเลย
ลงไป
1 2 3 1 2 go
ตามป๊าป๊ารอป๊าป๊าด้วยพี่มินพี่มิน
ไปไหนตามพี่มีนไปเลย
go <laughs> เอามันนี่ตามมามันนี่ตามมา <laughs> มาทางนี้ เดี๋ยว ถอยมาลูกถอยมามานี่ถอยมา พออยู่นี่อยู่นี่ ย่ามาแล้ว <laughs> โหนดุกดุยโหนเลย อ้าว ดูดุกดุยดูอ่ะป๊า มานี่มานี่ดูอ่ะป๊า ฮึบฮึบอึบ เอาลูกบอลมายิงพี่มิน
มันมีแรงเป้า ไหนอะ
ไม่ไป เอาปืน อ๋อเข้าไปในนี้ พร้อมยัง ยิงโอ้โห ดูป๊าป๊า พร้อม1 2ยิงโอ้โห อ่ะ
น้องดูอย่าโยกใส่หัวตัวเองสิ
มุด อันนี้เป็นลูกบอลอยู่ข้างล่างนะครับเราสามารถเอาลูกบอลหยิบลูกบอลขึ้นมาแล้วก็ไปยิง เย้ดูป๊าป๊าสิ อ้าว โอ้โหเกือบเข้าพี่มิน
ย่าไปรับทางนู้น
ดูป๊าป๊านะพี่มินพี่มินดูป๊านะ มิน โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะ
มาน้องมุดไปเลยย่าจ๋ารอฝั่งนู้นนะ ไปเลยไปเลยไปเลย
เด็กๆเข้าไปในนี้นะครับก็จะขึ้นไปตรงนี้นะครับ ขึ้นมา ไม่เอา
น้ำไม่จะพอหรือยัง มาแล้ว
พี่มินมาแล้วพี่มินมาแล้ว
ตามมินินไปเลย มาเร็วมาเร็ว ไม่เล็กไม่เล็กใหญ่มาก
ช้าๆลูกช้าๆพี่มินมันจะเจ็บลูก มินป๊าป๊ารออยู่นี่ลูก น้องไม่กล้ามานะครับน้องมารออยู่ด้านนี้เลย ก็เอามือจับสิลูก ให้ย่าช่วยให้ย่าจับมือช่วยเร็ว ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์แล้วก็ เด็กๆก็สนุกมากเลยนะครับนี่ข้าง ตรงนี้เป็นที่น้องมิลเลียนเล่นนะครับ นี่ป๊าป๊าก็มาแอบอยู่นะ แอบอยู่ในช่อง เห็นไหม ป๊าป๊าแอบอยู่นะครับ ป๊าป๊าแอบเลยตอนนี้ ไม่เห็นหรอก มิลเลียนไม่เห็นป๊าป๊าแน่ๆเลยนะครับป๊าป๊าแอบอยู่ในห้องใสนะครับห้องกระจกใสนะครับ